สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นที่ สี่ นะครับ วันนี้นะครับเป็นเกมในลีกนะจ๊ะทุกคน นัดที่ สิบสี่ เออ เจอกับ <laughs> แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เพื่อนบ้านสีฟ้านั่นเองนะจ๊ะ เราทำการเปลี่ยนแผนเรียบร้อยกลับมาใช้แผนที่นัดล่าสุดอะที่เราใช้ไปอะ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นนิดหน่อยนะครับ ก็ทางซ้ายนะครับ เปลี่ยนเป็นเจาคอนเซโลนะครับแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาเปลี่ยนเป็นเทรนต์นะครับ แล้วก็มิดฟิลด์นะครับ ตรงกลางทางขวาเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ <laughs> นี่ออกเสียงแบบสำเนียงที่มันพากเลยบูโน่เฟอร์นันเดส <laughs> จะเดสก็ไม่เดสนะเด็กโอเค ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกก็เหมือนเดิมนะครับเควินเดบรอยนะ <laughs> ศูนย์หน้านะครับเออร์ลิงฮัลลันนะครับแล้วก็วิกตอร์ซีเฮมจริงๆอ่ะเควินเดบรอยถ้าทุกคนไอลองตั้งใจฟังนะ ในเกมฟีฟ่ามันจะแบบมันจะมันจะออกเสียงเป็นแบบเดบรอยนะจริงไปลองฟังกันดูนะ จริงๆ ผมแม่งแรกๆอ่ะผมนี่เวลาเรียกเดอะบอย <laughs> ชอบเรียกเดอะบอยนะมันจะมันจะพากแบบเนี้ย เหมือนเดวิดเดเคอาร์เออ บางคนมันทางอังกฤษมันไม่เรียก เด เค อาร์ เรียกเดแฮร์เออแบบนั้นแหละ อืม ที่ตอนนั้นล้อกันอยู่ช่วงนึงอ่ะเออที่รายการอะไรอ่ะ ของช่องสามอ่ะ ที่ใครเป็นพิธีกรนะแชมป์เหรอเออนั่นแหละ The Hair The Hair แล้วเขามาล้อกันนะมันไม่ใช่ The Hair มัน เด เค อาร์ อะไรนะโอเค พร้อม ไป ลุยอ๋อเราไปเยือนนี่หว่า ไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียมเหรอสีเสื้อเปลี่ยนไหมเอ้ยไม่เอาสีนี้มันคล้ายกันเกินไปเอาสีนี้ละอืมอ่ะทุกคนอ่าทางด้านของแมนซีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะเราเคยเจอมาแล้วนะก็ตามนี้เลยนะไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะแมตช์มันจะตึงๆหน่อย จะพากรู้เรื่องบอกยังไม่รู้เลย <laughs> แม่งเบลอไปหมดแล้วเนี่ย ไปต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับ วันนี้เกมในลีกนัดที่ สิบสี่ นะครับ ก่อนจบฤดูกาลนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดเอติฮัดครับ ต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงครับเนกาดอนยูไนเต็ดครับ จัดไปครับชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนครับ วันนี้ทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ต้องไปลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแหมต้องบอกแบบนี้นะครับ ปีนี้ทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทางด้านจ่าฝูงครับ มาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับแหมทดลองไปเรื่อยครับช่วงนี้แหมนึกว่าเอริกเทนฮากนะครับทุกคน <laughs> สิบห้าทีแรกครับเนกาดอนยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยครับบุกจากขวาไปซ้ายครับบอลอยู่ที่โรดี้มาที่รูดิเกอร์ มาให้จูส จูดเห็นแล้วเหลี่ยมหนีมาให้ฮาแลนด์โดนเสียบหน้าหงายลงไป มาที่กุนโดกันออกไปที่เคียซ่าเคียซ่าเกือบไปแล้วอ้าวจ่ายไม่ดีครับจังหวะนี้ มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เห็นวิกตอร์โอซิเฮมแล้วมาแบบนี้แม่ เอ้าไม่เข้าใจกันเองครับจังหวะนี้แล้วฮาแลนด์เห็นแล้ว ไม่ถึงโอซิเฮมอีกแล้ว แหมยังไม่ขาดโอ้โหช่วยกันได้ดีครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาที่ยิรัตยิ ดิยาร์ดมาเลสโอ้ย จังหวะนี้ครับเสียฟรีคิกไปครับในกาดอนยูไนเต็ดโอ้โหนี่ครับศอกบินครับ เตะเปิดเกมขึ้นมาครับจังหวะนี้อ้าวไม่ดีอ้าว แหมผู้ตัดสินนี่ขวางทางจริงๆอยู่ถูกที่ถูกเวลา เควินเดอะบอยเห็นแล้วโอ้โห ผิดช่อง โอ้โห เอาอาคันยี่ พุ่งพุ่งไปบูโน่จับแล้วยิงเรียบร้อย นี่ครับบูโน่เฟอร์นันเดส <laughs> สวยสดงดงามครับลูกนี้โอ้โหความผิดพลาดครับของอาคันยี่ครับแม่เจอฮาลันกระแทกไปครับ จับแล้วยิงครับโอ้โห หมดติดเซฟครับฮานาโนวิชจังหวะนี้ ดูจากมุมหลังประตูครับ ยิง เข้ามุมดิกครับจังหวะนี้ นาทีที่ยี่สิบสามครับในกรณีเต็ดครับขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้ว นำเลียงบอลกันขึ้นมาครับทางด้านของซิตี้ เข้ากลางไปให้ปาเต ปาเตออกมาให้เคียซ่าช้าไปครับโอ้โหแต่ได้ฟาวครับ ฟรีคิกลูกนี้ปั่นมาแบบนี้โอ้เข้ามือริซอนเอาครับมาดูครับเพิร์กเปิดบอลของอลิซอน ถึงไหมนั่นแหละครับมาแล้วครับเพิร์กเปิดบอลวิ่งเบียดไปไม่ฟาวด้วย กูได้ฟาวจังไอเวน เอ้ยกดดันกดดันเนี่ย ไม่วิ่งมารับบอลอีกแล้ววะ เฮ้ยวิ่งมารับบอล มึงวิ่งมารับบอลสิเฮ้ย แม่งไม่วิ่งมาวะ มาเนี่ย เควินเดอะบอย ยิงตามสัญชาตญาณ <laughs> แต่จริงๆควรจับบอลเล่นนะ ครับฮานาโนวิชครับเล่นสั้นๆให้อาคันยี่ สั้นเกินไปไหมนั่นแหละครับสั้นเกินไปจริงๆมาที่หานแล่นหานแล่นมองแล้วมีตรงนั้นโอ้โหไม่มีใครครับ แหมลืมไปว่าเล่นหน้าสอง มาที่บูโน่ บูโน่พาบอลขึ้นมาเองบูโน่มองเพื่อนแล้วเปิดโรยๆมีจูดเติมขึ้นมาจูดมองด้านในฮาแลนด์โดนกระแทกผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรโอ้โห จานดู วี อาร์ ไหม แหม ภาคผิดภาคถูกไปหมดนะจังหวะนี้ทุกคนแม่งเบิร์จริงว่ะ เนี่ยอาการของคนเพิ่งหายป่วยกลับมานะครับ สติสตังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> เบอร์ยา โอเค แผนเราไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เอาเหมือนเดิมอะไปลุย มาเลสครับถูกเปลี่ยนตัวไปครับจังหวะนี้ทำผลงานได้ไม่ดีพอครับ ครึ่งหลังครับซิตี้เป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับ อ้าวแล้วก็เปิดมาแบบนี้ครับเสียบอลแล้ว บอลอยู่ที่ วิกตอร์ซีเฮมมองเห็นฮาแลนด์แล้วเปิดไปมีฮาแลนด์เรียบร้อยครับมงตามตำราเลยครับ กดลงพื้นครับแม่พื้นนี่เป็นรูนะครับตรงนั้น <laughs> ดูครับช้าครับดูครับความแข็งของวิกตอร์ซีเฮมฮะ เปิดมาแบบนี้แล้วดูฮาแลนด์มงครับโอ้โห อานาโดวิดนี่แบบ หมดติดอ่ะ จริงผายมือแล้วอ่ะ โอ้โห มึงประกบตัวกันยังไงครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับในกระดอนยูไนเต็ดขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับจังหวะนี้บอลที่อาเก้ก็ช้าแล้ววิกตอร์ซีเฮมได้อีกแล้ว หยอดสิครับจังหวะนี้มาแล้วฮาแลนด์ฮาแลนด์ยิงเบาๆก็พอ ประตูที่สองของเจ้าตัวครับนาทีที่ห้าสิบหกครับ โอ้โหวิกตอร์ซีเฮมครับถวายพานให้เลยครับ จังหวะนี้เอี่ยวตัวแม่ยิงอย่างกับเทอรี่อองลี มา วาเกต เกือบ มานี่ จะแฮตทริกใส่เอ้าไม่ละจังหวะนี้มานี่คนดีคนเดิมวิกตอร์โอเทม <laughs> นี่ครับ จ่ายมาจ่ายกลับไม่โกงนะจ๊ะนี่โอ้โหเปิดน้ำหนักพอดิบพอดีจริงๆครับเออร์ลิงฮาลันด์ยิงแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับ ฮานาโดวิชก็บินไปอย่างนั้นแหละครับ รู้ตัวอยู่แล้วว่าบินไม่ถึงนะครับ นี่ครับบินเอาแอคเฉยๆครับดูแล้ว <laughs> ยิงได้แล้วก็คุย ขยันคุย มาอีกแล้ว เฮ้ย อย่าทำเล่นแล้วนะทำเล่นแล้วทำเล่นแล้ว มาแบบนี้มึบนี่ไม่ได้ มาที่แฮร์รี่เคน เคนโดนดิ มาครับวิกตอร์ซีเฮมเห็นแล้วฮาแลนด์วิ่งแล้ว จ่ายไปแบบนี้จับบอลได้กดทันที อย่าอย่าเจ็บนะอย่าเจ็บนะใบแดงสิครับรูเบนดีแอส เจ็บโอ้โหไอเวนเอ้ย มันใช่เวลามันเจ็บไหมเนี่ย มันเพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ย โอ้ย จะต้องเปลี่ยนนะ แบร์โนซินวามา เปลี่ยนไปกี่ตัวแล้วล่ะ โอ้ย เนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ไม่พอเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างเงี้ย อืม ต้องเอาเวเนซุสจูเนียร์มา ก็ ตัวเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดบูโน่ไว้งั้นแหละ มันหมดโควต้าแล้วอะ อืม บูโน่เหรอ ไม่เอาเอาคริสเตียโนโรนัลโดดีกว่า อืม มุมนั้นก็ มุมเปิดว่ะ ยิงมุมเปิดแล้วกัน ห้าสี่สามสองหนึ่งไป พุ่งพุ่งโค้งโค้งปัดได้ไอ้เวนเอ้ย กำลังจะมุดสามเหลี่ยมแม่งกระโดดปัดเฉย มาเทนลูกเอาดีๆนะลูก บอกตัวเองเนี่ย พุ่งพุ่งโค้งโค้งจุดนัดพบรออยู่ วืดอื้อ ใส่แตกไหมล่ะมึงไอ้เวน <laughs> ดูภาพช้ากันแบบฉับๆนี่แน่ ขยันเซฟซะด้วยนะ มาครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เปลี่ยนกูจะเปลี่ยนยังไงนะครับนี่เปลี่ยนอีกนี่น่าจะเอากองเชียร์ลงมาเล่นแล้วครับทุกคน เออนี่จะหนีไปไหน อักเก้มึงจะไปไหนเวนมาที่เบรโดซินวะ มาแล้วผ่าบอลขึ้นมาครับมาแล้วมาแล้วยังไม่จ่ายฝืนไปก่อนฝืนไปก่อน แล้วก็จ่ายแบบถวายผ่านเรียบร้อย <laughs> แม่กลัวล้ำหน้าก็เลยไม่จ่าย <laughs> เอาแบบชัวร์ๆนี่แน่ นี่แน่ นาทีเดียวของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ยิงให้เข้าประตูแค่นั้นแหละครับ ป่าเตะครับถูกเปลี่ยนตัวไปครับวันนี้ เนี่ยหลังลอยๆนี่แหละ โดน จังหวะหลังลอยๆนี่แหละต้องโดน เลี้ยงเขากรอบเขตโทษไปก่อน โอ้ยติดถึง ว่าหักเข้ามาแล้วนะทำไมอ่ะ โอ้โหทำดีมาทุกอย่างครับบูโน่ ขืนตัวไว้แล้วครับแม่ดูจังหวะสองครับแม่ขามันไปลอยครับทุกคนขาหมดแรงไปก่อนครับ แล้วจบเก้าสิบนาทีครับที่เอติฮัดสเตเดียมครับ ในกระดอนยูไนเต็ดครับผู้มาเยือนครับ ถล่มเจ้าบ้านไปสิครับหกประตูต่อศูนย์ครับ Man of the Match ครับ อดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเออร์ลิงเบลฮาลันด์ มารับของรางวัลเรียบร้อย นัดต่อไปของเรานะครับ Global Challenge Cup นะครับเจออินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมลาซิโอนั่นเอง อืมโอ้โหวลาโฮวิด อืม ก็ไม่รู้จักใครเลยรู้จักอยู่คนเดียวในวลาโฮวิดนี่แหละ <laughs> กับไอ้ฟิลิปเป้เดสันนะ นะ โอเคแล้วก็ มันรอบที่เท่าไหร่ล่ะเนี่ยอ่ารอบสี่ทีมนะจ๊ะ โอเคแล้วก็ ไดมอนด์คัพ <laughs> ไดมอนด์คัพรอบชิง มานี่โอ้ยเฮ้ยฮาแลนด์เบียนเอ้ย เอาอีกแล้วเฮียรูเบนดีอาร์ตไอ้สัตว์กูซื้อมาขายแม่งทิ้งเลยเดี๋ยวโมโหว่ะ โอ้โหแล้วบูโน่อ๋อบูโน่มันอยู่จบเกมนี่หว่า มันก็เลยไม่ฟิตอ่ะ นี่ครับไม่ใช่ปัญหาครับทุกคนโอ้ห้าบาทเลยเหรอไม่เป็นไร นี่ มีตังค์อะเนาะ เจ้าคนเซโลก็ห้าบาท ไม่เป็นไรรวยเว้ย มีตังค์นะอย่างทำอะไรก็ได้ เหลืออยู่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท เกอร์เบลเฮนซุส เฟงกี้เดยอง ซื้อไหมเนี่ยแฟรงกี้เดยองเนี่ย ซื้อไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราไปดูทีมเราก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน ทีมเรามีมิลินโควิชซาวิช ซึ่ง มิลินโควิชซาวิชมันได้ ความแข็งแกร่ง อืม ซึ่ง มันก็เล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้นะ พูดถึงว่านะมันก็เล่นได้แล้วแหละพูดถึงอะ แต่แค่ tackle มันเจ็ดสิบสี่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ แฟรงกี้เดยอง โอ้ความแข็งแกร่งน้อยอะ stamina โอเค speed โอเคแต่ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่ การจ่ายบอลนะครับเก้าสิบ โอ้ ก็ อืมก็ก็เอาไงดีวะ ซื้อมาก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ แต่เราก็ ไม่ค่อยได้ใช้มิลินโควิดซาวิชเท่าไหร่นะ อืม ซื้อแล้วกันเนาะ ซื้อเว้ยอ่ะซื้อซื้อ ซื้อมา มาซื้อให้ทุกคนได้เห็นกันเลย เหลือตังค์อยู่แปดร้อยสิบเก้าบาท โอเค ก็ ไม่ไม่มีอะไรนะทีมคนมีตังค์นะทุกคน นะ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นเข้าไปปรับที่หลังโอเค ส่วนอันนี้เราก็ไอ้นี่ละ อืม เมื่อกี้เราได้ไอ้นี่มาโค้ดมา ดูที่ว่ามันจะไปสุ่มออกใครวะ โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ยหนึ่ง stat random อ่ะใช้ไป โอ้โหหวยไปออกที่ดีแคนไลท์นะครับ shooting บวกมาหนึ่ง โอเคไม่ต้องใช้เพชรอะประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับไปว่ากันที่ Global Challenge Cup นะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับดูว่าเราจะเข้าชิงได้หรือเปล่านะจ้าทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเสียรักนะจุ๊บๆครับ